คืนนั้น อันแสนเงียบสงบ
ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 26 เดือนธันวาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ใน 1 ยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 15 ถึงข้อที่ 18 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ผู้ใดยอมรับว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า พระเจ้าก็ทรงสถิตอยู่ในคนนั้น และคนนั้นอยู่ในพระเจ้า ฉะนั้นเราทั้งหลายจึงรู้และเชื่อในความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา พระเจ้าทรงเป็นความรัก และผู้ใดที่อยู่ในความรักก็อยู่ในพระเจ้า และพระเจ้าก็ทรงสถิตอยู่ในผู้นั้น ในข้อนี้แหละความรักของเราจึงสมบูรณ์ เพื่อเราทั้งหลายจะได้มีความมั่นใจในวันพิพากษา เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นเช่นไร เราทั้งหลายในโลกนี้ก็เป็นเช่นนั้น ในความรักนั้นไม่มีความกลัว แต่ความรักที่สมบูรณ์นั้นก็ได้ขจัดความกลัวเสีย เพราะความกลัวเข้ากับการลงโทษ และผู้ที่มีความกลัวก็ยังไม่มีความรักที่สมบูรณ์ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 33 ข้อที่ 27 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระเจ้าผู้ทรงดำรงเป็นนิจเป็นที่อาศัยของท่าน และพระกรนิรันดร์รับรองท่านอยู่ พระองค์ทรงผลัดศัตรู ให้ออกไปพ้นหน้าท่าน และตรัสว่า ทำลายเสียเถอะ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ 13 ข้อที่ 5 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า แต่ข้าพระองค์วางใจในความรักมั่นคงของพระองค์ จิตใจของข้าพระองค์จะเปรมปรีในความรอดของพระองค์ อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เราคือของขวัญที่มีให้แก่เจ้าเสมอไป ให้โดยไม่หวงแหนและไม่มีเงื่อนไขผูกมัดใดๆ ความรักที่ไร้เงื่อนไขนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ยาก แม้แต่บรรดาผู้ที่ติดตามเราอย่างร้อนรนที่สุดก็ยังไม่อาจเข้าใจความรักเช่นนี้ได้อย่างถ่องแท้ ลูกเอ๋ย แน่นอนว่า ไม่มีสิ่งใดเลยทั้งในสวรรค์และในโลกที่จะสามารถทำให้เราหยุดรักเจ้าได้ เจ้าอาจรู้สึกว่าเราจะรักเจ้ามากขึ้นเมื่อเจ้าทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จตามความตั้งใจของตัวเจ้าเอง แต่ความรักของเราที่มีต่อเจ้าเป็นความรักที่สมบูรณ์ ดังนั้นความรักของเราจึงไม่มีวันจะผันแปรไปตามปัจจัยใดๆเลย สิ่งที่ผันแปรคือการรับรู้ของเจ้าเองถึงความรักและการสถิตอยู่ด้วยของเรา เมื่อเจ้าไม่พอใจกับการกระทำของตนเอง เจ้าก็มักรู้สึกไม่คู่ควรกับความรักของเรา เจ้าอาจจะลงโทษตัวเองอย่างไม่รู้ตัวโดยถอยห่างจากเรา แล้วอ้างว่าช่องว่างระหว่างเรากับเจ้านั้นเกิดจากความไม่พอใจของเรา ลูกเอ๋ย แทนที่เจ้าจะหันกลับมาหาเรา และรับความรักจากเรา เจ้ากลับใช้ความพยายามมากขึ้น ที่จะเอาชนะใจเรา ตลอดเวลานั้น เราอยากจะกอดเจ้าไว้ในอ้อมแขนนิรันดร์ของเราเหลือเกิน อยากจะให้ความรักของเราโอบล้อมเจ้าไว้ ลูกเอ๋ย เมื่อใดที่เจ้ารู้สึกไร้ค่า และขาดความรักจงมาหาเรา และทูลขอใจที่สามารถรับรู้ ได้ถึงความรักมั่นคงของเรา อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
นมัสการพระองค์ ด้วยจิตวิญญาณและความจริงเรานมัสการพระองค์ ด้วยจิตวิญญาณและความจริง เรานมัสการ พระองค์